สวัสดีทุกท่านครับ 15:44 น.วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เรื่องด้วยนะปัญหาเนี่ย ผมยังไม่รู้ใครไปรับผิดชอบนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของคดีหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับในจำนวนระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น นะครับคือ มันอาจจะดูไม่ชัดตรงนี้นะ มันเป็นเรื่องของทิศทางนะครับเป็นเรื่องของทิศทางที่ ความน่าจะเป็นนะประกอบด้วยกันนะครับ4พื้นที่ สมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีนครปฐมนะครับ ทีนี้มันหมุนไปแล้วนะครับ ภาคใต้นะครับภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ ลักษณะหมุนแบบนี้ก็เป็นบุคคลอาจจะ กลุ่มเดียวกันที่จะทำสืบเนื่องกันนะครับ ซึ่ง นะครับ จาก4ผมรวมมาเป็น1นะครับซึ่งอยู่ในลักษณะในวง <coughs> แบบนี้นะครับ ประกอบด้วยการ1โคจรวงโคจรนะครับนี่คือทางทิศเหนือเห็นนะฮะ ยาวไปถึงหมุด88นะครับ88 13 28 30 103 28 28หรือ27เดี๋ยวผมจำไม่ได้ละ นะครับผมลากมาเนี่ย นะครับประกอบด้วยกัน <coughs> เป็นจุดนะครับ หมายถึงว่าเวลาเรื่องเนี่ยจะต่อเนื่องกันไปเวลาเรื่องเนี่ยต่อเนื่องกันไป มันก็ครบรอบท่านจะเอาบุคคลนะครับที่จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะอยู่ตรงนู้นก็ได้นะครับ ทางนี้ก็อาจจะ รวมไปถึงผู้นำ ด้วยทางนู้นก็มีทางโน้นก็มีนะครับข้างในก็มี ไอ้นู่นก็ได้ นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของคดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันใหญ่โตมาก นะครับถ้ารวมไปแล้วพุ่งไปจุดจุดเดียวผมต้องการ คำปรึกษาด้วย สวัสดีท่านเสรีครับ เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับมาว่า เห็นอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามาในเรื่องอะไร พอเห็นแล้วนะ มีบุคคลอื่นไหมที่จะร่วมโต๊ะร่วมคุยกับท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีใครอะมีหลายคนหลายท่านนะครับ เดี๋ยวจะพัวพันติดนู่นติดนี่กันใหญ่ถ้าผมไม่นึกถึงอะไรนะถ้าพูดถึงรวมๆนะครับ ก็พอได้ นะ แต่ถามว่าจะ จะเฉพาะเจาะจงก็คงไม่ได้หรอกปัญหามันต้องลากไปต่อเนื่องนะครับตามระยะ จากจุด หนึ่งอ่ะ ผมไม่ต้องถึงจุดตรงกลางของประเทศหรอก นะครับมุมใดมุมหนึ่งของประเทศก็ได้แล้วก็ลักษณะที่ มันจะต่อเนื่องสืบเนื่องกันไปตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมจะค่อยๆ ทยอยลง YouTube แล้วก็อธิบายทุกท่านฟัง ให้เข้าใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับรอเรือ1101ราชบุรีแห่งประเทศไทย สกลวิทย์ วสะวานนท์สวัสดีครับ